หาหลักๆของอังกฤษ นะฮะตอนนี้เกิดจากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ นะครับอัตราเงินเฟ้อที่สูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี นะครับราคาพลังงานที่สูงที่สุด สภาวะเศรษฐกิจอังกฤษตอนนี้นะฮะก็มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เพื่อทำการ พยุง สภาวะเศรษฐกิจของทางอังกฤษ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับ วันนี้นะฮะประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ ซึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในอังกฤษโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านั้นมีการเปลี่ยนประมุขของรัฐ ของอังกฤษและตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจของอังกฤษกำลังย่ำแย่เลยทีเดียว ตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับริชชี่ซูนักนะครับขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษคนต่อไปนะครับหลังคว้าชัยชิงผู้นำพรรค คอนเซอร์เวทีฟ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับริชชี่ซูนักนะครับชนะศึกชิงตำแหน่ง ผู้นำคอนเซอร์เวทีฟนะครับสหราชอาณาจักรและได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกซึ่งเป็นคนผิวสีโดยคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับซึ่งคู่แข่งคนสุดท้ายที่เหลืออยู่จากอดีตนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันก็ยอมถอนตัวไปท่ามกลางเสียงฮือฮา ประสบความล้มเหลวไม่สามารถหาเพื่อนสสในพรรคมาลงชื่อสนับสนุนให้ครบหนึ่งร้อยคน อันเป็นเกณฑ์ที่ต้อง อ่าเข้าการแข่งขันได้นะครับด้วยเหตุนี้นะครับริชชี่ซูนักนะครับซึ่งเป็นคนฮินดูเนี่ยนะครับคนอังกฤษเชื้อสายฮินดูซึ่งรับเลือกเป็น ผู้นำของพรรคพรรคคอนเซอร์เวทีฟนะครับ ซึ่ง เกรแอมเบรดีสสอาวุโสและผู้ทรงอิทธิพลของพรรคบอกขณะที่ตัว มอร์ดอนนะครับเองก็แถลงมั่นใจว่าเธอจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ แก่ ซูนักนะครับซึ่งเขาก็อายุ สี่สิบสอง ปีในขณะที่อังกฤษตอนนี้ก็เข้าสู่สภาวะลำบากเลยนะครับตอนนี้ก็ มีการเตือนนะครับเสี่ยงต้องขอเงินช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นักการเงิน ระดับ หัวแถวรายหนึ่งส่งเสียงเตือนว่าสหราชอาณาจักรอยู่บนเส้นทางการเป็นคนป่วยของยุโรป และเสี่ยงจำเป็นต้องรับเงินช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ จนกว่ารัฐบาลจะเตรียมรับมือ เปิดการเจรจาใหม่ ในเงื่อนไขต่างๆในการถอนตัวจากสหภาพยุโรปหรือ Brexit นะครับซึ่งตอนนี้ยุโรปกำลังลำบากในขณะที่คนอินเดียปลื้ม ริชชี่ ซูนักนะครับขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษตรงวาระ เจ็ดสิบห้า ปี แห่งการเป็นอาณานิคมของอินเดียพอดี ชาวอินเดียจำนวนมากแสดงความยินดีกับริชชี่ซูนักนะครับกำลังจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับเชื้อสายอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในช่วงเทศกาลวาลี อีกทั้งยังประจวบเหมาะกับการครบรอบวาระ เจ็ดสิบห้า ปีที่อินเดียหลุดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของอังกฤษด้วยหลังจากที่อังกฤษ รุกรานอินเดียมาหลายสิบปี ในขณะที่ราคาน้ำมันทองคำนะครับ ลงหลังดอลลาร์นะครับแข็งค่าดาวโจนส์พุ่ง สี่ร้อยสิบเจ็ด จุดเชื่อม นโยบายคุมการเงินเฟ้อนะเริ่มได้ผล ราคาน้ำมันขยับลงนะครับจากข้อมูลที่เห็นว่าอุปสงค์ในจีนยังคงซบเซาในเดือนกันยายนและดอลลาร์แข็งค่าปัจจัยนี้ฉุดทองคำปรับลดในขณะที่หุ้นสหรัฐอเมริกาพุ่งแรง จากสัญญาณบ่งชี้ว่านโยบายชะลอเศรษฐกิจเพื่อ ควบคุมอัตราเงินเฟ้อของเฟดกำลังได้ผลขึ้นมาสามระลอกนะครับสำหรับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ในขณะที่การคว่ำบาตร เข้าตัวฮะ ซี อี โอ เตือนนะ ซี อี โอ ของเชลก็มีการประกาศเตือนฝั่งยุโรป บอกว่าเสี่ยงเจ็บปวดจากวิกฤตพลังงานในระยะยาวนะครับ ยุโรปเสี่ยงเผชิญกับความเจ็บปวดจากการปันส่วนทางอุตสาหกรรมสืบเนื่องมาจากวิกฤตพลังงานที่เสี่ยงต่อปัญหาทางการเมือง จากคำเตือนของ ซี อี โอ ของบริษัทเชลนะครับระหว่างที่บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่แห่งนี้เข้าร่วมโครงการก๊าซธรรมชาติในกาตาร์ นะครับเบนฟานเบอร์เดนนะครับประธานเจ้าที่ของบริษัทเชลนะครับบรรลุข้อตกลงสำหรับการเข้าถือหุ้น เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของบริษัทกาตาร์ เอเนจีนะครับซึ่งเป็นบทบาทสำคัญในความพยายามเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตชาร์จขออภัยฮะก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี ของกาตาร์อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีข้างหน้า ในขณะที่กล่าวหากันไปมา ตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็สวนกลับ รัสเซียนะครับเตือนเจอดีแน่หากใช้ระเบิดกัมมันตรังสีหรืออาวุธนิวเคลียร์ รัสเซียจะเจอกับผล สนองหากใช้สิ่งที่เรียกว่าระเบิดกัมมันตรังสีหรืออาวุธนิวเคลียร์อื่นๆใดอื่นๆใดนะครับจากคำเตือนของเนสไพรส์นะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ความเคลื่อนไหวตอบโต้ดังกล่าวนะครับ ซึ่งมีการกล่าวหามอสโกหนึ่งวันก่อนหน้านี้ว่าเคียฟกำลังจะเตรียมการใช้ระเบิดกัมมันตรังสีในความขัดแย้งกับรัสเซีย วอชิงตันและประเทศตะวันตกต่างกล่าวหาวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ระวังนะกำลังเตรียมแผนนะครับยกระดับความเคลื่อนไหวในยูเครน บนคำกล่าวอ้างที่ว่าเคียฟเตรียมใช้ระเบิดกัมมันตรังสีนะครับระเบิดที่มี วัสดุนิวเคลียร์นะฮะเจือปนอยู่ฮะซึ่งตอนนี้รัสเซียกล่าวหาปุ๊บชาติตะวันตกก็ลุมนะฮะกล่าวหาว่ารัสเซียนั่นแหละจะเป็นคนทำนะครับก็เป็นประเด็นเชิงการตอบโต้เป็นที่สะเทือนใจฮะร้องข่มขืนร่อนจดหมายถึงประธานาธิบดีของอินเดียขอทำการุณฆาตเหตุคดีไม่คืบหมดกำลังใจในชีวิต หญิงอินเดียวัยสามสิบปีนะครับซึ่งถูกลูกเลี้ยงขืนใจมาหลายเดือน และยังถูกเพื่อนๆสามีรุมโทรม ตัดสินใจเขียนจดหมายถึงประธานาธิบดีของอินเดียเพื่อขออนุญาตจบชีวิตด้วยวิธีการุณฆาตเนื่องจากแจ้งตำรวจแล้วคดีไม่คืบหน้าทำให้รู้สึกหมดหวังต่อกระบวนการยุติธรรม หญิงชาวรัฐอุตตรประเทศรายนี้ ได้เขียนจดหมายลงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมถึงประธานาธิบดีเทรับทีมุนมูนะครับโดยกล่าวเล่าว่านะครับเธอถูกขู่เอาชีวิตแล้วหลายครั้ง เพื่อให้ยอมปิดปากเงียบเรื่องที่ตัวเองถูกล่วงละเมิดขณะที่ตำรวจไม่ดำเนินการจับกุมผู้ต้องหาทั้งที่มีคำสั่งศาลแล้วนะครับฉันต่อสู้มามากแล้วและไม่คิดว่าจะได้รับความยุติธรรมดังนั้นจึงอยากขออนุญาตจากท่านประธานาธิบดีเพื่อจบชีวิตของตัวเองฮะซึ่งเนื้อความก็ระบุเช่นนั้นฮะทางตำรวจซึ่งผู้กำกับตำรวจรับผิดชอบนะคดีนี้ออกมาชี้แจงว่าคดีนี้เป็นคดีซับซ้อนซึ่งประกอบไปด้วยข้อเท็จจริงและหลักฐานมากมาย ตำรวจกำลังสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายซึ่งเมื่อแล้วเสร็จก็จะดำเนินคดีต่อผู้ที่มีการกระทำความผิดด้วยอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะเป็นเรื่องแปลกๆได้ยินพ่อแม่บ่นในคอมเมนต์ขยะเยอะนางฟ้าตัวน้อยนะครับ MacBook ไปอาบน้ำ พ่อแม่ก็ตะลึงเลยทีเดียว ลูกๆเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของผู้เป็นพ่อแม่ แต่บ่อยครั้งนะครับความไร้เดียงสาของเด็กๆทำให้ผู้ปกครองไม่รู้ว่าจะปลื้มใจหรืออยากร้องไห้ดีในนั้นก็รวมถึง กรณีเด็กหญิงตัวน้อยของจีนได้ยินคุณพ่อบ่นว่า คอมพิวเตอร์มีขยะเยอะด้วยความหวังดีจึงเอา MacBook ไปทำความสะอาดให้นะครับฟอกสบู่ขัดถูเป็นอย่างดีสุดท้ายแท็บ แล็ปท็อปจอดับไปตามระเบียบก็คงซ่อมกันใหญ่นะฮะ ในขณะที่เทสลาก็เตรียมผลิตรถ อี วี รุ่นใหม่ถูกลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้ายอดขายสูงกว่าทุกรุ่นรวมกัน ทำเอาเหล่าแฟนๆหูผึ่งฮะ เงินในกระเป๋าสั่นไปตามๆกันหลังจากที่อีลอน มัสก์ ซี อี โอ บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาออกมาประกาศแผนผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอนาคตที่มีขนาดเล็กและราคาถูกลงมาก แถมโบว่าจะทำยอดขายให้ได้สูงกว่าเทสลาทุกรุ่นรวมกันเสียอีก ในการประกอบช่วงไตรมาสที่สามของเทสลาปีนี้มัสได้เอ่ยถึงการผลิตรถไฟฟ้ารุ่นถัดไปที่จะมีขนาดกระทัดรัดมากขึ้นและถูกลงกว่ารุ่นโมเดลสามและโมเดล Y นะครับที่วางตลาดอยู่ณปัจจุบัน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งผู้หญิงบอกว่าขนลุกนะครับส่อง Google Earth เจอมนุษย์ต่างดาวนั่ง ในรถแถมคนขับเหมือนจะทำการแก้ผ้า หญิงชาวอเมริกันรายหนึ่งนะครับถึงกับขนลุกหลังจากที่มีการส่อง Google Earth แล้วบังเอิญไปเจอสิ่งที่คล้ายกับเอเลี่ยนนั่งอยู่เบาะท้ายรถยนต์ขณะที่ตัวคนขับก็เหมือนจะไม่ได้ใส่เสื้อผ้า นะครับคริสตันเบนเทอร์สันนะครับวัย สี่สิบห้า ปีแชร์ภาพสุดพิศวงที่เธอไปเจอมา ขณะที่ชาวเน็ตหลายคนก็คอมเมนต์ว่าตัวประหลาดนั่งหลังรถนั้นดูเหมือนมนุษย์ต่างดาวในหนังไม่มีผิด นะครับเพนเทอร์สันเล่าว่าเธอตั้งใจที่จะเปิด Google Earth เพื่อหาตำแหน่งอู่ซ่อมรถแต่บังเอิญไปสังเกตเห็นรถยนต์สีบรอนซ์นะครับเงินคันหนึ่งซึ่งซูมเข้าไปพบว่ามีใบหน้าของเอเลี่ยน กำลังจ้องมองเธออยู่นะทางหน้าต่างนะก็ที่เหลือก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของสื่อบนสังคมออนไลน์ ในเชิงการวิเคราะห์นะสิ่งที่น่าสนใจก็คงจะมี สองสาม ประเด็นหลักประเด็นแรกนะเหตุการณ์ในอินเดียที่มีการข่มขืนในอินเดียได้บ่อยมากนะครับลุมโทรมข่มขืนหญิงในอินเดียนะฮะสังคมในอินเดียก็ก็มีชนชั้น นะครับเหตุการณ์การข่มขืนเนี่ยส่วนมากก็เป็นชั้นจัณฑาลก็จะถูกทารุณกรรมจากคนที่สูงกว่านะครับก็เป็นข่าวมานานแล้วนะฮะสำหรับอินเดียแต่ที่ผูกพันกับอินเดียคราวนี้นะครับ ริชชี่ ซูนัทนะครับซึ่งเป็นคนอังกฤษเชื้อสายฮินดูนะฮะเป็นคนแรกเป็นคนเอเชียคนแรกนะครับที่สามารถขึ้นดำรงตำแหน่ง เป็นนายกรัฐมนตรีพรรคอนุรักษ์นิยมของอังกฤษนะครับ Conservative นะครับซึ่งการเข้าเลือดล็อกนี้นะครับ บอริสจอนสันก็ยอมที่จะสละตำแหน่งนะครับการสละตำแหน่งรอบนี้น่าสนใจฮะ เพราะว่าคะแนนนิยมของบอริสจอนสันไม่เพียงพอที่จะสู้กับ ริชชี่ซูนักซึ่งที่ผ่านมา นะครับนายกรัฐมนตรีหญิงของพรรคคอนเซอร์เวทีฟเขาก็ประกาศลาออกหลังจากดำรงตำแหน่งได้เพียง สี่สิบห้า วัน การประกาศออกประกาศลาออกเพราะการดำเนินนโยบายเรื่องของการคลังผิด นะที่สำคัญไปมากกว่านั้นอังกฤษกำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ในเชิงงานสังเคราะห์ปัญหาหลักๆของอังกฤษเกิดอะไรขึ้นปัญหาหลักๆของอังกฤษ นะฮะตอนนี้เกิดจากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับอัตราเงินเฟ้อที่สูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี นะครับราคาพลังงานที่สูงที่สุด สภาวะเศรษฐกิจอังกฤษตอนนี้นะฮะก็มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เพื่อทำการ พยุง สภาวะเศรษฐกิจของทางอังกฤษนะครับขณะเดียวกันสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับ นะครับว่าอังกฤษนั้น นะฮะยังแก้ปัญหาพลังงานไม่ได้นะครับนโยบายนะครับของนายกรัฐมนตรีคนเก่าที่ผ่านมาซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย ไปลดอัตราดอกเบี้ยนะฮะการเสียภาษีให้กับ นายทุนนะฮะสิ่งที่ตามมาก็โดนกดดันให้ลาออกจากตำแหน่งนะครับแต่สิ่งที่น่าสังเกตไปมากกว่านั้นคือ มีการเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งใหม่แน่นอนนะถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ทันทีพรรคคอนเซอร์เวทีฟหรืออนุรักษ์นิยม นะครับย่อมจะแพ้อย่างแน่นอนนะครับเพราะจังหวะทางการเมืองไม่ได้ในอังกฤษต่างจากประเทศไทยนะนายกรัฐมนตรีลาออกเสร็จพรรคเขาเลือกกันเองจะเอาใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ มาไปก็เลือกกันเองไม่ใช่เป็นการเลือกโดยภาพรวมจากพรรคการเมืองต่างๆต่างจากประเทศไทย นะครับจนถึงขณะนี้อังกฤษ ยังคงแก้ปัญหาสภาวะเศรษฐกิจไม่ได้ราคาพลังงานแก้ไม่ได้โรงเรียนในอังกฤษถึงร้อยละเก้าสิบกำลังเข้าสู่กระบวนการล้มละลายเพราะราคาพลังงานที่สูงขึ้นซึ่งส่งผลต่อราคาไฟฟ้าที่สูงขึ้นด้วยนะครับสงครามนะครับระหว่าง ยูเครน กับรัสเซียมีการข่มขู่กันไปมานะครับเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งผมเรียนไปแล้วว่ายังไงก็ต้องมีการใช้สหรัฐอเมริกาพยายามจะขู่นะฮะพยายามมีการปล่อยข่าวให้รัสเซียพูดเปิดปากก่อนว่าจะมีการใช้อาวุธที่เกี่ยวข้องกับกัมมันตรังสีนะครับถ้าใช้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็จะส่งผลกระทบต่อรัสเซียนะรัสเซียบอกอย่างนั้นปุ๊บส่งสัญญาณแล้วว่าเขาพร้อมจะใช้นิวเคลียร์มาเล่นเขาเมื่อไหร่นะคราวนี้เขาก็ จะจัดหนัก เล่นระเบิดกัมมันตรังสีเมื่อไหร่เขาจะใช้ระเบิดนิวเคลียร์ตอบโต้แน่นอนแต่ฝั่งสหภาพยุโรปฝั่งสหรัฐอเมริกาบอกเอ้ยรัสเซียใช้เมื่อไหร่เนี่ย อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยจะคว่ำบาตรรัสเซีย ซึ่งต้องยอมรับนะฮะฝั่งสหภาพยุโรปคว่ำบาตรและไม่รู้จะคว่ำบาตรอะไรอีกนะครับในส่วนของฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เนี่ยก็ใช้วิธีการแทรกแซงกิจการภายในปลุกให้เกิดความขัดแย้งโดยมีเป้าหมายสูงสุดเพื่อต้องการขายอาวุธ นะครับในภาพรวมจนถึงขณะนี้การที่อังกฤษมีนายกรัฐมนตรี นะครับที่เป็นคนอินเดีย เชื้อสายฮินดูเนี่ยส่งผลทำให้การเชื่อมโยงกันระหว่าง อินเดียกับอังกฤษนั้นเข้มแข็งขึ้นการจับมือกันระหว่างอินเดียกับ อังกฤษนั้นมีโอกาสจะเป็นไปได้สูงนะครับตอนนี้อังกฤษอยู่ในสถานการณ์แย่ไปขออินเดียมาช่วยให้คนอังกฤษ นะครับเชื้อสายฮินดูหรืออินเดียเนี่ย มา เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็เป็นการช่วยเหลือทางหนึ่งเพื่อที่จะให้ประเทศนี้สามารถเดินต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นก็การถูกคว่ำบาตรจากสงครามพลังงานจากฝั่งของ โอเปก พลัส หรือรัสเซียและกลุ่มตะวันออกกลางนะครับซึ่งจนถึงขณะนี้ทางฝั่งสหภาพยุโรปยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้เพราะเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิดตั้งแต่ต้นประเทศไทยจะได้รับผลกระทบเรื่องของพลังงานด้วยนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบาย ของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป